สวัสดีครับ ผมเซลดอนที่ปรึกษาไฟขาย ช.Erawan สาขาศาลายา วันนี้พามาพบกับเจ้า ALMERA VL นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นเดือนแห่งความรัก โปรโมชั่นที่ 1 ดาวน์เพียง 25% ดอกเบี้ย 0% นานถึง 48 งวดนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่ 2สำหรับลูกค้าใช้เงินน้อย ดาวน์เพียง 49,000 ผ่อนนานถึง 84 งวดนะครับ 2 โปรโมชั่นนี้เราแถมประกันภัยชั้น 1 ให้กับลูกค้านะครับ ในส่วนของตรงนี้พร้อมกับของแถมอื่นๆอีกเพียบนะครับ สนใจสอบถามมาที่เบอร์โทร 0816227775 ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ